สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนสมองสุบันพอๆกับสองน้องแทนคือเก่าพี่น้อง ตัดให้งามๆอย่าไปโรงเรียนเอาตัดเอาตัดเอาไว้ไว้
นี่
เออเออตัดไว้ไว้
ดับ
เดี๋ยว
นะบ่ได้ไปโรงเรียนเลย
โอ้ยบ่ได้ไปโรงเรียนแท้
ฮาวายเฮียน
เอออย่าตีงดิล่ะ
ๆเออตัดงามๆซะถ้าอยากไปโรงเรียนนะ อยากไปโรงเรียนนำเขาพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่เขาไปร่วมไปย่างผัดไหายอยากไปนำเขา ถุญาปะลุงกันลูก
ป้าลุง
สบายดี
ไปดี
เบิ่งผมขี้ข้านนะคือลายตายแท้ ฮะ
ผมมีด้าน ผมมีสี่ด้านป่ะ
เอาแล้วมันสิขูดหนังฮะ อยู่ดีๆดิแหละ เลย
พ่อกับลูก <laughs> ตัดผม
ตัดผม
โอ้ยงามโลดบักฮำนี่ ฉันอันแม่บ่พาไปกินหมูกระทะได้นี่จะหน่อยป้า
ที่ลูก
เบิ่งเบิ่ง
จะหน่อยป้าผากมาให้นี่
หัก ให้หักให้
ป้าป้าบักฮำป้าบักฮำ
ห้ามรักใด
โดยโดยโดย
ห้ามรักใบนำ
เออไปน้ำนั่นแหละ มื้อหนึ่งเมื่อวานนี่มื้อหนึ่งน่ะ มื้อละร้อยพี่น้องเอ้ยน้องแทนนะมื้อนี้นะ นี่เบิดเบิดละสี่สิบบาทนี่นะ เพราะว่ากินเก่ง บ่แลจักเทื่อเลยนี่นะ
อย่าตีงดิแหละ มันได้สิแล้วคันโตนั่งดีๆมันก็แล้วแต่เฮิงเลยนะ อย่าก้มเอาแล้วแล้วพอให้ได้นะละ
ดอกไหล ดอก
ตัดไว้
ดอก
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวจะมี
ดอกไหล
บื้ออื่นนี่บังคับไปบังบื้ออื่นบังคับอันโรงเรียนเด้อบื้ออื่นนี่เด้อ
ดอก เออ
นั่นแหละตัดโอ้ยทรงผมเลยโอ้ยทรงผมท้าวท่านว่ายังคืองามแท้น้อในครูว่ะ <laughs> ทรงผมน้องท่านว่าคืองามแท้น้อไผน้อเป็นคนตัดให้นี่น้อสร้างได้น้อ
พอห
เออบางคำสิบอกว่าพ่อหำ
เอ้ย
ท้าวท่านว่ามาโรงเรียนอยู่บ่เขาว่า
มันสิได้ว่าลายอยู่ดอกแทนเลย
ท้าวท่านว่ามาอยู่บ่บางคำสิตอบว่าได้ได้มาบ่
มาว่า
เออมาเด้อบ่
มา มา
ท้าวท่านว่ามาโรงเรียนอยู่บ่ในครูถามว่า
มา
บ่ ถ้าไปเขาก็ไปเขาอันอนุบาลพี่น้องเอ้ยถ้าไปเขาก็ได้หาแต่ว่าบ่มีรถไปส่งไปนะเพิ่นยากนำรถนี่แหละอยากให้เพิ่นเขาอยู่
เข้าบ้าน เฮาเจบาน เฮาดักเจบาน
เออใหญ่ก่อนเตะบานก่อน
แต่ว่าบ่มีรถไปรับไปส่งเพิ่น
เจบาน เอาดักเจบาน
อืม
นายจอน
โดย
เจบาน เจบานเฮา
มึงบ่
เพื่อสิตัดได้เพราะว่าไปร้านเขาแล้วเขาโกนให้โกนให้แล้วเนาะเขาตัดตัดตัดเขา
แม่ดัง
ฮะ
ว่า เอาส่งนักเรียนบ่เขาถามว่า
เข้าไป ต้มน้ำเหรอ
พอแล้ว
พ่อน่ะได
เออ แล้วเพื่อนเยอะอีกเอ็น ตัวมัน
จักสิได้ส่งหยังพี่น้องเอ้ยรอลุ้นไปพร้อมๆกันโลด นับแต่หนึ่งฮอดสิบก็ได้ได้อยู่ ถ้าพาเพิ่นนับ
บัก บักลานาฮอดติ
ฮะ
นับดู
ฮะ หมักฮอน
นับดู
หมักฮอ
นับ นับนับเนื้อใด
น ฮะ
นับเนื้อใด
น้ำพอง
สอง
เออ
หนึ่งสอง
น้ำพอง
สามสี่
อ่า
ผักกะตัดอยู่ใน
เฮ้ย แล้วพ่อบักบักเจนจิมี่หอยไปโรงเรียนนั่นได
สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่งไทยเนาะมีคนถูกหวยอยู่บ่จ้า อ่านน้องมะลิบอกมากกะถือกอยู่เนาะแต่ว่าบ่ได้อ่านเพิ่นบอกเลขงูเนาะเลขงูน่ะมันมีอยู่สองหูแมงแทนก็บ่ได้ว่าให้มันสุดเนาะมันมีอยู่สามสองกับเจ็ดสองพี่น้องเอ้ย แมงแทนไผก็ดิเสียใจเพราะว่าน้องมะลิบอกแล้วบ่พากันซื้อเอาหั่นนะ เสียใจพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพราะว่าอยู่ลาวเฮานี่มันมีอันเนาะมันแบบ ว่าวแล้วก็มีโตสัตว์หั้นนะ สิประมาณนี้แหละมีคนถูกหวยอยู่บ่จ้าเนาะ สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเขาแม่น้องแทน กำลัง กำลังกลุ่มกำลังท้องพี่น้องเอ้ย กำลังท้องใหญ่ ลงมากับลูกชายพากันลงมายังกันเนาะกับสหายสี่ตัว ตัวออกก็ออกแล้วพี่น้องเอ้ยข้าวแม่น้องแทน ตัวออกก็ออกแล้วเรียบร้อยยายลักมองถาแม่น้องแทนแล้วกูสงสัยสิได้เกี่ยว
เขาตากคนแม่น้องแทน
ข่าวตากพ้นและแน่นอนเลย ลงมาพักกันลงมาถือกระตากระบุงเนาะ หาอาหารแรงพี่น้อง นี่พี่น้อง
จะให้แม่
ข้าวแม่น้องแทนกำลังออกหมด
จะให้แม่
ออกเบิดแล้วพี่น้องไก่กำลังใหญ่
จะให้แม่จะให้
หืม
จะให้
กระตาบักหลาให้
จะแบบ
อืม ถามบักกระตาไผทรงผมหะนะ
แทนพ่อเกี่ยวแล้วแทนมันไม่ใช่กินน้ำเรือแทนเขาไม่แทน กูก็บริขายเบิดแทนเนื้อเขานี่แทน ไม่ใช่สิขายข่าวเบิดแล้วมากินข้าวไม่น้ำน้องแทน
โอ้ยอันออกซะแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเขาแมงแท่นก็เลยอยู่สองสามสอบแมงแท่นยำบกลุ่มคือกันแหละ ให้ออกซะแน่ จักให้นี่ก็ลายให้เติบได้นี่
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดให้ เจ็ดให้
นับตัว
ข้าวกำลังจะออกหมดแล้ว อยู่ลุ่มได้อยู่ลุ่มมันมานนะเพราะอยู่ลุ่มนะ ดำพร้อมกันนะ มันตกมันคือยังท่านไหนออกสะ
ใส่แว่นเบิดคือกันอย่างนี้
เขาไม่น้องแท่นนะบ่งามกระดักกระดอกมันเนี่ยนะบ่มีพุย
พี่น้องแทนเบิดพุยแล้ว
บ่มีพุยใส่
เขาลงมือนั่นนะเบิดที่เขาลงมือ
เออนะเบิดแล้วเรามีพุยใส่เฮ้ย
มันอยู่
พุยพอเฮาปะพุยบ่พอ
เขาจะมีลูกอยู่กรุงเทพ
แม่นเข้าผัดป้าเพิ่นผัดมีลูกอยู่กรุงเทพ
หาปลาน้ำขอนเฮ้ยเมื่อกินแรง
มันที่หนึ่งแรง
เขาผัดอันป้าป้าเพิ่นไปลูกเพิ่นอยู่กรุงเทพสองคนเนาะ นี่แต่ว่าปะ
หัวเอาไปให้
ใส่อยู่ซะให้แม่ใหญ่ใส่ให้อยู่ซะ พากันลงมาเอาปลาน้ำขอนพี่น้อง
บอเห็น
เอาอีกแล้วจับที่กระตานะบังห้ามจับกระตาไว้
จับจะหาย
จับกระตาบักห้ามเขาได้ไว้
จับนั่นแหละ จับไว้จับไว้เออจับเอาจับเอาเอา
บ้าเฮาเลย
เอาบักห้ามกระจับให้แม่ใหญ่เทให้ มีบ่
บ่มี
เห็นแล้วแต่มันบุเขาอู่เฮ้ย เดี๋ยวมันเข้าเองมันแหละ
พอได้อาหารแรงพี่น้องเอ้ย
พอเนาะ
แล้วพอบักห้ามมาปลาคอน้อยก็มีเพิ่นนะ ให้เฮาลงมาเอา พากันหาอาหารแรงพี่น้องเอ้ย จะสิหาหยัง
ล่างล่างล่าง ให้เด้อแม่
อืมอืมอืม
ล่าง
เห็นบ่ปลาใหญ่นะ
นี่เห็นแล้ว
เห็นแล้ว น้องมะลินะบอกเลขถูกอยู่ค่ะแต่ว่าบ่มีไผเอาน้ำเพิ่น จับนะแม่ลูก เออเดี๋ยวแม่ใหญ่เอาปลาใหญ่ขึ้นให้นี่
บาเลย บา บา
หาเล่นเล่นไพ่
น้องปลาเบิ่งได้มันตายมันนั่นน้ำขอนปลาเบิดคักเบิดแหน่แท้ๆแม่ใหญ่เพิ่นเก็บเอา พู
มาเห็ดปลาแดกพี่น้องเอ้ยมันเน่าเลย
อืมปลามันมันอันน้ำเบิดปลามันพี่น้องเอ้ย อาหารแรงพี่น้องเอ้ยจะสิไปหาหยัง นอกจากปลา กับกบเท่านั้น อีบุกิมื้อกะห่อข้าวประดับห่อข้าวสาก ปีหนึ่งมีสองเทื่อ อืม บ่ละโตสองโตก็เก็บไปพี่น้องเอ้ย เขาป่าอันป่าลงป่าแม่น้องอ้ายนี่งามกว่าหมู่พี่น้องเบิดเบิดในทงนี่นะ นะปะ กับของป้าพี่น้อง กับของป้าเส้นพอยังพอเพิ่นมีทุนหลายมีมีผู้มีอันอันอะไร
อุ้ยมันใส่ถึง
มีอันพุยเพิ่นเทิงหั้นนะ คือของแม่น้องแทนนี่ก็ งามแต่งามแต่จู้ดำก่อนนี่แหละเพราะว่าพุยมันเทิงเด้ พุยมันอันนั้นก็งาม แต่ว่าจู้ดำน้ำลังนี่เห็นบ่ บ่งามเลย อย่างขี้ลายก็ให้วิทย์หนี้วิทย์สินแม่น้องแทนว่า วิทย์หนี้วิทย์สินขายเขาวขายน้ำอันใส่หนี้ใส่สินเขาก็ยังพอว่าอยู่ ยังสิโอเคอยู่ ถ้าวิทย์หนี้วิทย์สินนะถ้าได้ร้อยกว่าสอบนี่ก็โอเคอยู่แม่น้องแทนก็สิขายใส่หนี้ใส่สินเขาพี่น้องเอ้ย ปีนี้นี่เป็นหนี้เป็นสินหลายพอยัง เพราะว่าเฮ็ด เฮ็ด YouTube เขาก็ เมื่อยเห็นแล้วก็ อันอีก แม่งแท่นน่ะสิได้เกี่ยวตากข้าวตากพ้น
มึงน่ะบ่ฮอดเดือนออกพรรษาดอกมึงน่ะสิได้เกี่ยวถ้ามันแดดนะ
บ่
บ่ฮอดออกพรรษา
ได้เป่งน้ำถิ่มได้เนาะ
เอออ้วยก้มแล้วก็เป้งถิ่มแล้วอ้วยก้มมันเลี้ยงไปอันเริ่มเริ่มห้างห้างนักก็เขาก็เป้งอยู่แล้ว
เอ้ย
เพื่อเขาจะเกี่ยวเพื่อเขาเกี่ยวท่านกันนะเขาเก็บไปให้เขาก็หือท่าน
เออนาเจ็ดแปดให้หนึ่ง เกี่ยวแล้วก็สีไผสิสีหาย
โอ้ยเขาก็สีอยู่สั้นทอน
สีติ
โอ้ย
<laughs>
เขาสีปลายสอบป่านนะเขาโบสี
เขาก็สะสมไปเนาะ
โอ้ยแม่กูยันแพงไรเติบปีกูยันร้อยถอดเจ็ดถอดแปดอยู่ปีนี้นะ
ไปตะเมื่อยเพราะ
อืม น่ะมันสิดินลูกหลาน
ต่อไปก็เห็นนั่นธงหน้าสีเขียวก็ต่อไปก็ธงหน้าสีเหลืองเลยพี่น้องเอ้ยบาทนี่นะ ต่อไปก็สิเหลือแต่ต่อเพื่องและเพื่อพ่อกับปีนาผู้และบาทนี่ จะสิได้อัน เห็นดำให้ดำหน้าอีกเนาะปีละเทื่อ
อืมเขามึงบ่เฮ็ดกูสิเฮ็ดปีสิมานี่
น่นถ้าแม่น้องแทนบ่เฮ็ดป่าเพิ่นสิเฮ็ดว่าซะ
ป้าทงทงนี่ให้เจ้าท่าเฮ็ด
อืมธงนั้นได้ซะ
ทงนั้นไปเฮ็ดอยู่สัตว์ทงนั้นมันงาม
อืมในหน้าเขาในเด้หน้าเขาปะนางได้ซะ
ก็เตือเฮ็ดคือเก่าคันในเรา